สวัสดีครับพบกับผมเที่ยวทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับมื้อนี้ซอยจุซอยจุพี่น้องเอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอาหารสิงโต ลาบป่าก็มีครับมื้อนี้ได้เนื้อครับเข้าไปเมืองเดชเมื่อกี้โอ้แสงบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็เอาเด้อพี่น้องเด้อฮอดบ้านฮอดซ่องกินครับกิน กินเหล้าบ่ได้ครับเขาสิพาไปฉีดวัคซีนอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ถือเข้าดอกแล้วเว้าอยู่พ่อเล่าอยู่
ฮึม นะครับพี่น้องอยู่ทางพุทธทางสกลนครมุกดาหารนครพนมนะครับขึ้นฮอดขึ้นถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ของกินของยากเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแมงวันพุงบินต่ำพี่น้องเอ้ยหลายครับ
ปักมาหลายๆตีคือเถอะ
ซื้อ ซื้อเนื้อจากเมืองเดชนะครับ
เออ มันเป็นตะกินบ่เลย้
โอ ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
คือบ่ออกมามัน
ฝูงบินต่ำ
กินบ่เรือโตใหม่มาปอก
ตัวเป็นหน่วยคือบอกเอามาเป็นหยัง
ครับพุงบินต่ำมื้อนี้สีเห็ด เอาดิบแน่สุกแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเหิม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 
ก็อันนี้เลยมัน ไม่ใจเกลือเขาว่ามันเลย้
นะครับ โอ ยเอาเนื้ออย่างให้ผู้ค้าเนาะอันนี้เนาะ
อืมร้านได้อย่างร้านร้านอืม
พุงบินต่ำพี่น้องเอ้ย หลายคัก อย่าเยอะอย่าเยอะ
เอาหน่วยใหม่มาปอก
เอามาบอกที่ไหนเนี่ยเปิดเอามา
ฮีโน่ฮอดแล้วบ่นครพนมฮีโน่เอ้ยซอยจุอาหารสิงโตเด้อทั้งพี่ เอ้ยตัดเนื้ออัน กระส้มตายแล้วนี่เนื้อมีแต่ฟังผืดพี่น้องเอ้ย เอาอีเลียเลือดเนาะพี่น้องเนาะ จัดไป ขาดแต่ สิบหก สิบหก แปดพี่น้องเอ้ย แม่บ้านบ่ให้กินครับเขาบ่ให้เงินครับ เงินบ่มีเงินบ่มีมีก็บ่หลาย
ฉีดวัคซีน
<laughs> วัคซีนครับไปเซอร์ไปเซอร์ท่านของฟรีมีในโลกเลยพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพนะครับอากาศร้อนๆหนาวๆญาติเป็นหวัดเป็นไอเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเห็ดซุกแน่พี่น้องเอ้ยเห็ดลวกเห็ดลวกนำ นะครับ โอ้ยถือกินเนื้อแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เอานะครับมื้อนี้ผ้าขี้ริ้วห่อตับ เดี๋ยวจัดซอยจุก่อนพี่น้องเอ้ยจัก
ไปซักเสื้อผ้าอยู่เยอะ
คักๆก่อนพี่น้องเอ้ย เบ้ยอาหารสิงโตพี่น้องเอ้ย แซ่บคือสิตายนี่พี่น้องเอ้ย เห็นให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องกินครับ มาปีใหม่เด้อพี่น้องเด้ออย่านักหนาในเด้อเรื่องเราเพื่อผู้ค้าเนี่ยจังหน่อย เอาซอยจุโอ้ย ฝูงบินต่ำ
แมงวันบ่เอากับพัดลมเลี้ยงต่ำนะหั่นน่ะ เสียบปลั๊กข้างใน
ครับแล้วก็สิก้อยจักหน่อยเนาะพี่น้องก้อยกินข้าวแล้วก็สิไปฉีดวัคซีนครับ เพราะว่ามาทางนี้เพิ่นฉีดเข็มสามเข็มสี่เลยนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโรคใหม่เป็นตาย่านเด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่เลย ยังเลยสิเข็มที่สี่แล้วเจ้าว่าห่วยว่า
เอาเข้าไปพี่น้องเอ้ย
เข็มที่สี่เฮาสิบ่ลงดงว่าเฮ็ดเวียกบ่ได้เซาได้บาดนี้ว่า
รักษาสุขภาพ
เข็มสามเลย
เอาเนี่ย
ย่านนั้นไปสิคือลูกงานเดี๋ยวเสือ
เบ้ยพี่น้องเอ้ยฝูงบินต่ำ
ถือโลกแล้วเนาะ
พักกับแม่บ้านเพื่อไปเก็บมาให้นะครับจากสวนป้าบริปลูกเองพี่น้องเอ้ย กินอย่างเดียว นะครับคล่องอยู่ได้เรื่องกินพี่น้องเอ้ย
สไลด์เอาบ่ล่ะลูก
บ่
พักสไลด์คือบ่เอาได้กบโก
ขอบหนาพี่น้องเอ้ย
เออสิเก็บให้ดอก
เอามีดไปปาดปาดเอาอยู่เอา
นี่แหละเพิ่นว่าขอบหนาผ้าขี้ริ้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้ครบมื้อนี้ได้ครบ อย่าเฮ็ดแจ่วขมๆเนาะพี่น้องเนาะผักจากสวนไร่สารนะครับ
พักขนาปาดมาให้ยายบุ๋มไปได้เนี่ยแล้วพัดยังดูอยู่บ่
มีแต่สารอึดสารอยากพี่น้องเอ้ย
มันยังดีอยู่แต่ ดำเนาะ
<laughs> นะครับ
ดีอยู่ดอกมันสิเป็น
เอา
มันบ่ได้ แต่น้ำเกลือ
เบ้ยอย่างคักพี่น้องอย่างคักนะครับ
แล้วว่ามันจงมาดำแต่น้ำเกลือ
เห็ดยาวหลายกับย่านพี่น้องเบื่อเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี่เอาพอกระเทินเนาะเอาพอกระเทินพี่น้อง
ก็มือป่าแล้วหาอะไรมันก็มันถึงไปปลูกอีกเหมือนว่า
โอ้ตายแล้ว
มือนี่ละซักเสื้อผ้าก็
พ่อค้าเพิ่นว่าเครื่องในไว้แป้งกันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย จะขายให้หลายอยู่ป๋าว่าซั่น คือบ่ตัดให้หลายๆวะ เพื่อคนอื่นนำว่าซั่นโอ้ยยังมีคนอื่นอีกพี่น้องเอ้ย เข้าไปธุระนะครับป้าปังอยู่ในเมืองเดชเมื่อกี้ ขางัวห้อยอ่อนต้นพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วละสมเขียวจัดไปพี่น้องเอ้ย นี่ตับนะครับเห็ดคือคูเท่าเราเห็นนะพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพันตับว่าซั่นเนื้อเนี่ยบ่ได้แต่เสือห้องไห้พี่น้องเอ้ยเขาเอาไปหมดแล้ว มีแต่คนสีห้องไห้พี่น้องเอ้ยมันยาก นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ
แล้วว่าผมสูงจัง
รับความขอบคุณจากผมเที่ยวทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับสวัสดีครับ
บ่